ผ่านไป องค์ที่สอง นะครับใครชอบองค์ไหนก็ แคปหน้าจอไว้แล้วก็แอดไลน์เพิ่มเพื่อนมาบอกได้เลย
คือวิธีสังเกตว่าแท้ไม่แท้เนี่ยให้ดูว่าความปราณีต พระแท้ทุกองค์ปราณีต
ครับ
สวยงาม ไม่มีการ
ต้องประณีต
เอ่อหล่อไม่สวยอะไรเนี่ยจะไม่ใช่อย่างนั้น
อืม
เนี่ยถึงหล่อไม่เต็มก็ตะไบหลังจนจนเรียบกริบแบบนี้
อืมนะครับแล้วก็ที่ผม สังเกตจุดสังเกตของผมก็คือจะต้องมีรอยลบคม
อืม
นี่อ่าเพราะว่าเขาใส่ใจนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นพระที่มีสันอย่างเงี้ยเราไม่ไม่แต่งอ่ะ อ่าเวลามาจับอย่างเงี้ยอาจจะบาดมือได้นะครับเขาก็ใส่ใจโดยการลบคมเรียบร้อยแล้ว แล้วพอลบคมไปแล้วเนี่ยก็แต่งอีกแต่งแต่งแต่งจนเนียบเลยนะครับเนี่ยละเอียดมาก ครับนี่องค์ที่สอง องค์ที่สามครับ อ่าองค์นี้สวย เนื้อโลหะผสมองค์ที่สาม
คือให้ดูความปราณีตเป็นสำคัญพระแท้ทุกองค์เนี่ยจะมีความปราณีต จะแต่งพิมพ์จนสวยทุกองค์ เนี่ย
อืม
อันนี้คือหล่อไม่สวยหล่อไม่เต็มแต่ก็มาตะไบจนเรียบ
อ่าแต่เขาก็มาแต่ง
อืม
จนจนดีที่สุดเท่าที่จะทำได้
อืมใช่